ที่นี่สถาบันสำหรับเราผู้จัดการที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัย
โอ้
ประกอบด้วยหลักสูตรการปั้นนักการจัดการมือฉมังถึง เจ็ด หลักสูตร หลักสูตรการจัดการโลจิสติกส์ เพราะทุกอย่างต้องเรียลไทม์
ฮั่นแน่ ขนส่งใช่ไหม ไปครับ
ผิดถนัดเลย โลจิสติกส์เน้นเป็นมากกว่าการขนส่ง เพราะน้องๆ จะต้องเข้าใจองค์ความรู้ในศาสตร์บริหารธุรกิจที่คอยวิเคราะห์ เน้นการขนส่งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ และการจัดการคลังสินค้า อีกทั้งน้องๆ ยังจะได้ฝึกเป็นนักปฏิบัติที่มีความรู้ความสามารถด้านการจัดการโลจิสติกส์ในสถานที่จริง พร้อมที่จะเข้าสู่ตลาดการทำงานจริง เมื่อเรียนจบไป
อื้อหือ มีมากกว่าขนส่งจริงๆด้วย
เห็นอย่างนี้ไม่เรียนไม่ได้แล้ว อย่ารอช้า สมัครเลย
อืม พร้อม แม่ ผมขอสมัครเรียนหน่อยครับ